I dag
Ja.
Er det grundlovsdag.
Ja, jeg har hørt fra avis. Du hører.
Okay.
De snakker om grundlov. นี่นะคะ บ้านริมทะเลค่ะ เราเดินอยู่ด้านบนนะคะ เบิ่งดอกแว้นมัว แว้นมัว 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 นี่นะคะ ดอกแว้นมัว สวยมาก โอ้ย ดูวิวนะคะ ฝั่งนั้นนะคะ ที่ว่าเรือมันจากฝั่งนี้ฝั่งนั้น เรือวิ่งอยู่เบิดมื้อนะคะ นี่เบิ่งบ้านเขาเจ้านะคะ บ้านเขาติดทะเลเลยค่ะ ไปกันค่ะ โอ้ นี่นะคะ ตอนมาเราเดินกันข้างล่างนะคะ ตอนนี้เรามาเดินกันข้างบนนะคะ นี่ โอ้โห นี่แหละค่ะ summer summer อากาศดีมากๆเลยนะคะ โอ้ย นี่คือทางเดินเรานะคะ อู้ยแมงไม้หลายแฮงแมงไม้เยอะมากๆ นี่คือทางเดินเรานะคะ บ้านหลังนั้นเขากำลังก่อสร้างค่ะ เบิ่งทางเข้าบ้านเขาเจ้า แบบเวลาจะมาทะเลเขาก็มากันนี่ ออกมานี่นะคะ เนี่ย
Kan du lugte fyrretræer?
หืม
Kan du lugte træ?
Yeah, little bit. สามีถามว่าได้กลิ่นต้นไม้บ่คะโอ้ย Den er løg นี่ค่ะดอกหอมป่าค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ดอกหอม ดอกหอมนะคะ เห็นไหม อ๋อ
Purløg.
ผู้ลอย โอ้ย มันต้อง มองเห็นบ่ ดอกหอม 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 เออ เนี่ยนะคะ ดอกหอม ถือใส่กล่องแล้วมองบ่เห็น นี่แหละค่ะบรรยากาศ โอ้ย แดดมากๆ ตอนนี้อุณหภูมิบ่แม่นขึ้นประมาณ 20 องศาละไปบุนะคะ อุ้ยนี่ค่ะ ดอกหอมหมดเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ดอกหอมเต็มเลย นี่ ดอกหอม ดอกหอม เด็ดแล้วกินติดมือเลยค่ะ เนี่ย Purløg. De hittar på den purløg. เนี่ยค่ะ purløg เพิ่นว่า ดอกหอม ถ้ามันบานน่ะจะดูสวยค่ะ อันนี้มันตูมอยู่ มันยังตูมๆอยู่ นี่นะคะ บรรยากาศ โอ้ย บ่แม่นเตะเยี่ยวหมาบ่เนาะตะกี้ Måske hun tis. เบิ่งทางขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวจะหันให้เบิ่งทะเลนะคะ โอ้ย ผีเสื้อ ผีเสื้อ แมงกะเบื้อ แมงกะเบื้อ โอ้ มีแต่ต้นหอมหมดเลย โอ้ เฮามาอยู่จุดสูงๆแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาจุดยืนก่อนนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่เสี่ยง เดี๋ยวไปข้างบนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวทะเล จะหันดูรอบทะเล โอ้ ร้อนมากๆ อากาศร้อนขนาดเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวแล้วก็จะจบวิดีโอกันมุมนี้ดีกว่านะคะ มันยืนได้ นี่แหละค่ะ ตรงที่เฮามาแคมปิ้งกันนั่นนะคะ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเฮาจะกลับแคมปิ้งกันแล้ว เนี่ยนะคะ พอดีเฮาออกไปเดินเล่นริมทะเลกันนะมา ขาไปเฮาเดินข้างล่างนะคะ เฮาเดินกันข้างล่าง แล้วขากลับเฮาเลย เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองเดินข้างบน เพราะว่าปกติจะเดินแต่อยู่ริมทะเล มื้อนี้เลยลองเปลี่ยนเดินข้างบนนี่นะคะ นี่คือบรรยากาศริมทะเลเมืองฮุนสตืดนะคะ ฮุนสตืดสตาน ก็คือเป็นชื่อเมืองของตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขอจบวิดีโอไปกับมุมนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน